ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกันอีกแล้วนะคะพบกับนุชนะคะช่องนุชนาถบอนสีนะคะวันนี้นะคะวันนี้ตรงกับวันอังคารนะคะวันอังคารที่สิบสองนะคะมีนาคมนะคะก็ไม่ได้เจอกันหลายวันเลยนะคะท่านผู้ชมจ๋าติดภารกิจนะคะติดภารกิจเนาะยังไม่ได้มาแบ่งปันท่านผู้ชมนะคะหลายวันเลยนะคะไม่ได้มาพบกับท่านผู้ชมนะคะหลายวันเลยนะคะคิดถึงท่านผู้ชมนะคะวันนี้ก็มีบอนสีสวยๆนะคะมาแบ่งปันท่านผู้ชมนะคะวันนี้นะคะวันนี้ก็จะเป็นไซส์ตั้งแม่พันธุ์นะคะท่านผู้ชมจ๋าจะเป็นไซส์ตั้งแม่พันธุ์เนาะกระถางหกนิ้วล้นๆเลยนะคะบอนสีวันนี้นะคะบอนสีวันนี้นะคะจะเป็นฟอร์มสวยงามมากเลยนะคะ ไม่ได้มาหลายวันนะคะฟอร์มโตแบบฟูๆเลยนะคะสำหรับบอนสีไซส์ตั้งแม่พันธุ์วันนี้นะคะท่านผู้ชมจ๋า ค่ะท่านผู้ชมนุชก็ฝากท่านผู้ชมนะคะกดติดตามนะคะกด subscribe นะคะกดไลค์คลิปเนาะกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เนาะกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องไว้นะคะเวลานุชลงคลิปนะคะจะได้แจ้งเตือนคลิปคลิปเร็วขึ้นนะคะท่านผู้ชมจ๋าเวลา ลงคลิปเนาะแจ้งเร็วนะคะก็จะได้เห็นบอนสีสวยๆนะคะเร็วขึ้นเนาะ ท่านใดสนใจนะคะโทรมาได้เลยที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า สอง เจ็ด เก้า เจ็ด สาม สี่ นะคะเบอร์นี้นะคะเบอร์นี้สามารถ add ไลน์นะคะหรือจะสแกน คิว อาร์ Code นะคะทางด้านมุมซ้ายของจอได้เลยนะคะท่านผู้ชมคุณลุงคุณป้านะคะไม่มีไลน์นะคะโทรหานุชได้เลยเนาะนะคะท่านใดมีไลน์นะคะท่านใดมีไลน์เนาะสามารถ add ไลน์นะคะสแกน คิว อาร์ Code ได้เลยนะคะถ้าเราเป็นเพื่อนกันในไลน์แล้วนะคะเราก็จะได้สั่งซื้อบอนสีกันง่ายขึ้นเร็วขึ้นนะคะเราก็จะได้แคปรูปส่งไลน์กันเนาะฝากท่านผู้ชมใหม่นะคะที่มีไลน์เนาะฝาก add ไลน์เพิ่มเพื่อนกันไว้เนาะเดี๋ยวนุชส่งสติกเกอร์ไว้นะคะเดี๋ยวนุชเข้าไปตอบให้นะคะอยากได้ต้นอะไรเนาะเราก็คุยกันทางไลน์ได้เลยนะคะค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้นะคะค่าส่งก็จะเป็นเหมาเหมานะคะห้าสิบบาทเนาะ ห้าสิบบาทเหมาเหมานะคะสั่งขั้นต่ำนะคะสองต้นเนาะสองต้นนะคะจัดส่งให้นะคะมีค่าส่งนะเหมาเหมาห้าสิบบาทนะคะได้ทั้งโอนแล้วก็ปลายทางเลยนะคะท่านผู้ชมจ๋า สำหรับรอบส่งนะคะสำหรับรอบส่งเนาะโทรเข้ามาสั่งนะคะภายในบ่ายโมงนะคะของวันนี้นะคะหนูจัดส่งของให้วันนี้เลยนะคะแต่ถ้าท่านใดนะคะเพิ่งผ่านเข้ามา ชมคลิปนะคะ หลังบ่ายโมงเนาะหนูก็จัดส่งของให้เป็นวันพรุ่งนี้นะคะอยากได้กี่ต้นนะคะชมแล้วเนาะชมแล้วก็อย่าชมเพลินนะคะอย่าชมเพลินเนาะวันนี้นะคะจะมีลำดับที่ด้วยนะคะท่านผู้ชมจ๋าจะมีลำดับที่หนึ่ง สอง สามนะคะลำดับที่หนึ่ง สอง สามนะคะอย่าลืมสำรองไว้ในใจด้วยนะคะเผื่อต้นที่ อยากได้นะคะมีลูกค้าท่านอื่นรับไปก่อนหน้านะคะสำรองไว้ในใจนะคะสักต้นหนึ่งนะคะถ้าต้นที่หนึ่งไม่ได้นะคะก็จะได้รับต้นที่สองไปอะไรประมาณนี้นะคะท่านผู้ชมอย่าลืมนะคะอย่าชมเพลินนะคะอย่าชมเพลินนะคะมีลำดับที่ด้วยนะคะมีลำดับที่หนึ่ง สอง สามนะคะจดชื่อบอนนะคะพร้อมลำดับที่นะคะแล้วก็โทรหานุชได้เลยนะคะหรือถ้าท่านใดมีไลน์นะคะก็แคปรูปส่งไลน์ได้เลยนะคะ ค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปชมกันนะคะว่าวันนี้เนาะไซส์ตั้งแม่พันธุ์นะคะนุชมีบอนสีชื่ออะไรนะคะมาแบ่งปันกันบ้างเนาะบอนสีทุกต้นนะคะจะอยู่ในกระถางหกนิ้วนะคะท่านผู้ชมจ๋าจะอยู่ในกระถางหกนิ้วล้นๆเลยนะคะไม่ได้มาหลายวันนะคะวันนี้เนาะน้องบอนสีนะคะฟอร์มโตล้นๆกระถางหกนิ้วนะคะฟูสวยมากเลยเนาะเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะที่ต้นแรกนะคะต้นแรกนะคะชื่อสายพเนตรนะคะเป็นบอนเก่านะคะบอนเก่าบอนโบราณนะคะกัดสีมาแล้วนะคะดูนะคะท่านผู้ชมน้อง ใช้เวลานานมากนะคะกว่าจะกัดสีเนาะดูได้เลยนะคะว่าดอกมาแล้วนะคะดอกมาแล้วนะคะนี่นะ กัดสีกัดลายมาแล้วแบบนี้เลยนะคะให้สองร้อยบาทนะคะต้นที่หนึ่งนะคะดอกมาแล้วนะคะสองร้อยบาทนะคะต้นที่สองนะคะ สายพเนตรนะคะสายพเนตรนะคะแล้วก็สองร้อยบาทนะคะต้นที่สามนะคะชอบต้นไหนนะคะโทรหานุชได้เลยนะคะไปต่อกันนะคะที่ดารานพรัตน์นะคะดารานพรัตน์นะคะบอนสวยนะคะอมตะเนาะสองร้อยบาทนะคะต้นที่หนึ่งนะคะ สองร้อยบาทนะคะต้นที่สองนะคะ แล้วก็สองร้อยบาทนะคะต้นที่สามนะคะท่านผู้ชมลองเลือกชมกันดูนะคะไปต่อกันนะคะทางด้านนี้นะคะต้นโตมากๆเลยนะคะฟอร์มล้นกระถางหกนิ้วนะคะล้นมากๆนะคะสำหรับบอนสีกิตติมาศเจ็ดจิรานะคะท่านผู้ชมดูนะคะนี่คือกระถางหกนิ้วนะคะแต่ว่า น้องล้นออกมาจากกระถางหกนิ้วเยอะเลยนะคะนี่นะ สวยๆเลยนะคะกิตติมาศเจ็ดจิรานะคะให้ที่สองร้อยบาทนะคะต้นที่หนึ่งนะคะจะเป็นบอนป้ายลายหินอ่อนแบบนี้นะคะนี่นะด่างลายหินอ่อนเนาะแบบนี้เลยนะคะ ต่อมาต้นที่สองนะคะ นี่นะคะดูลายนะคะท่านผู้ชมสวยมากนะคะเลี้ยงง่ายโตเร็วนะคะกิตติมาศเจ็ดจิรานะคะสองร้อยบาทต้นที่สองนะคะ แล้วก็สองร้อยบาทนะคะต้นที่สามนะคะใครเอาไปนะคะเปลี่ยนกระถางนะคะเป็นหก เป็นแปดนิ้วได้เลยเนาะเปลี่ยนกระถางเป็นแปดนิ้วได้เลยนะคะน้องต้นใหญ่มากเลยนะคะท่านผู้ชม ไปต่อกันนะคะ ทางด้านนี้นะคะ ทางด้านนี้จะเป็นมณีล้อมเพชรนะคะไซส์กระถางหกนิ้วล้นๆเลยนะคะ แบบนี้นะ กระถางหกนิ้วล้นๆแบบนี้เลยนะคะ เอาไปลงแปดได้นะคะสองร้อยบาทนะคะ ต้นที่หนึ่งนะคะ ป้ายสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ต่อมาต้นนี้นะคะสองร้อยบาทนะคะ ต้นที่สองนะคะด่างส้มๆนะจะเป็นหน้าปกตินะคะท่านผู้ชมนี่นะ แล้วก็สองร้อยบาทนะคะ ต้นที่สามนะคะมณีล้อมเพชรนะคะ ราคานี้นะคะ เก็บได้เลยเนาะราคานี้เก็บได้เลยนะคะ เป็นแม่พันธุ์นะคะ ต่อมานะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นหน้าด่างเนาะ หน้าแผงนะคะ หน้าแผงด่างเหลืองนะคะ แผงด่างเหลืองหน้าส้มนะคะ มีมาแบ่งต้นเดียวนะคะ ฟอร์มประมาณนี้เนาะมีหัวแล้วแน่ๆเลยนะคะ แบบนี้เนาะให้ที่สองร้อยบาทนะคะ มีกระถางเดียวนะสำหรับมณีล้อมเพชรนะคะ หน้าส้มแบบนี้นะคะ มีกระถางเดียวนะคะ ไปต่อกันนะคะ บอนสีรวยล้นฟ้านะคะ รวยล้นฟ้าสวยมากนะคะสองต้นในกระถางแบบนี้นะคะ ต้นที่หนึ่งนะคะสองร้อยบาทนะคะ ต้นที่สองนะคะสองร้อยบาทนะ จะเป็นฟอร์มสองต้นในกระถางนะคะท่านผู้ชม นี่นะคะ สวยๆเลยนะคะ เอาไปตั้งนะคะ เปลี่ยนกระถางนะคะ สวยมากเลยเนาะสำหรับบอนสีรวยล้นฟ้านะคะ แล้วก็สองร้อยบาทนะคะ ต้นที่สามนะคะนี่นะสองต้นในกระถางนะคะ สวยๆเลยสำหรับรวยล้นฟ้าไทยนะคะ ต่อมานะคะทางด้านนี้นะคะ น้องเจ้าสาวเนาะเจ้าสาวแสนสวยนะคะท่านผู้ชมสองร้อยบาทนะคะ ต้นที่หนึ่งนะคะ กระถางหกนิ้วล้นๆเลยนะคะ วันนี้นะคะ ไม้ฟอร์มสวยมากเลยนะคะใครอยากได้ไปทำแม่พันธุ์นะคะ ลองเลือกดูกันได้เนาะสองร้อยบาทนะคะ ต้นที่สองนะคะ แล้วก็สองร้อยบาทนะคะ ต้นที่สามนะคะนี่นะ น้องเจ้าสาวแสนสวยนะคะท่านผู้ชม ไปต่อกันนะคะ ที่น้องบัวสวรรค์นะคะ ก็ฟอร์มล้นมากๆเลยนะคะสำหรับน้องบัวสวรรค์นะคะ นี่นะฟอร์มล้นๆเลยนะคะสองร้อยบาทนะคะ ต้นที่หนึ่งเนาะ สองร้อยบาทนะคะ ต้นที่สองนะคะ แล้วก็สองร้อยบาทนะคะ ต้นที่สามนะคะบอนป้ายใบกลมนะคะ ต่อมานะคะ ต้นนี้นะคะไม้ปราบเซียนนะคะ เพชรจอมทองนะคะต้นนี้เพชรจอมทองนะคะ กระถางหกนิ้วล้นๆเนาะสองร้อยต้นที่หนึ่งนะคะ สองร้อยนะคะ ต้นที่สองนะคะ แล้วก็สองร้อยบาทนะคะ ต้นที่สามนะคะ เพชรจอมทองนะคะ มาทางด้านนี้นะคะ บอนกาบสีเหลืองนะคะจตุรเทพนะคะสองร้อยบาทนะคะ ต้นที่หนึ่งนะคะ สองร้อยบาทนะคะ ต้นที่สองเนาะ แล้วก็สองร้อยบาทนะคะ ต้นที่สามนะคะ จะเป็นบอนกาบนะคะ ชื่อจตุรเทพนะคะ ต่อมานะคะ มาที่คุณแม่ลูกดกนะคะ คุณแม่ลูกดกนะคะ เทลปตีนะคะ มีลูกมาแล้วนะคะสองต้นนะคะ แบบนี้เลยนะคะสองร้อยบาทนะคะ ต้นที่หนึ่งนะคะ เทลปตีนะคะ ต้นนี้ก็มีลูกมาแล้วสองต้นเช่นกันนะคะ นี่นะ ลูกต้นนี้ใหญ่มากแล้วนะคะสองร้อยนะคะ ต้นที่สองนะคะ ส่วนต้นนี้นะคะ ต้นที่สามนะคะ มีลูกมา สองต้นเช่นกันเนาะ เดี๋ยวดูก่อนนะมีกี่กี่ต้นนะคะ มีลูกมาสองต้นเช่นกันนะคะ เทลปตีนะคะสองร้อยบาทนะคะ ต้นที่สามนะ สวยๆเลยนะคะ ต่อมานะคะ ทางด้านนี้นะคะ อุสามณีนะคะ อุสามณีนะคะ กัดสีมาแล้วแบบนี้เลยนะคะสองร้อยบาทนะคะ ต้นที่หนึ่งนะคะ ต้นนี้ต้นที่สองนะคะสะโพกมาแล้วนะคะ สีมาแล้วเนาะสองร้อยบาทนะคะ ต้นที่สองนะ อุสามณีจะเป็นไม้แยกหน่อนะคะท่านผู้ชมไม้แยกหน่อนะคะ ข้อดีของไม้แยกหน่อก็คือ สีมาเร็วนะคะ สร้างหัวเร็วเนาะสำหรับไม้แยกหน่อจะดีตรงที่ได้สีเร็วนะคะ ได้ได้สร้างหัวเร็วเนาะนี่นะคะสองร้อยบาทต้นที่สามนะคะ อุสามณีนะคะ ไปต่อกันนะคะ ที่น้องพันดาวเนาะน้องพันดาวนะคะ จะเป็นฟอร์มกอแบบนี้เลยนะคะท่านผู้ชมจ๋าน้องพันดาวฟอร์มกอนะคะ ประมาณสามต้นในกระถางเลยนะคะ จัดฟอร์มกอไว้ให้นะคะ นี่นะสองร้อยบาทนะคะ กอที่หนึ่งเนาะ แล้วก็สองร้อยบาทนะคะ กอที่สองนะคะกอนี้นะมีสองต้นนะคะสองร้อยบาทนะคะ กอที่สองเนาะ สำหรับกอนี้นะคะกอนี้กอที่สามนะคะ น่าจะมีประมาณสามสี่ต้นนะคะ ต้นนี้เนาะกอที่สามประมาณสามต้นนะคะ นี่นะ น้องพันดาวนะคะ กอที่สามนะคะสองร้อยบาทนะ ไปต่อกันนะคะ ที่บอนเก่าบอนโบราณนะคะ ชื่อพญาพันวังนะคะพญาพันวังเนาะก็เป็นกอเช่นกันนะคะ นี่นะเขาจะค่อยๆโผล่ขึ้นมาเรื่อยๆนะคะต้นนี้จะมีสองต้นเนาะกอนี้มีสองต้นนะคะ กอนี้ล่ะคะกอนี้ก็มีหนึ่งสองสามสี่กอนี้มีสี่ต้นเลยนะคะท่านผู้ชมจ๋านี่นะ กอที่สองนะคะสองร้อยบาทนะคะ มาดูกันนะคะที่กอนี้นะคะ กอนี้ก็มีประมาณสี่ต้นเช่นกันนะคะท่านผู้ชมจ๋าพญาพันวังนะคะบอนสีแดงนะคะทำเป็นฟอร์มกอไว้ให้ท่านผู้ชมนะคะ ไปเลี้ยงกันเนาะไปถึงก็เอาไปเปลี่ยนกระถางได้เลยนะคะน้องจะได้โตเร็วนะคะนี่นะ สองร้อยบาทต้นที่สามนะคะ ไปต่อกันนะคะ ทางด้านนี้เนาะ มนเทียนทองนะคะ มนเทียนทองฟอร์มสองต้นในกระถางนะคะ นี่นะคะ ดูลายเขาสวยมากๆนะคะ มนเทียนทองนะคะ ต้นที่หนึ่งนะคะสองร้อยบาทนะคะ ต้นที่สองนะคะสองร้อยบาทนะคะแล้วก็ต้นที่สามนะคะสองร้อยบาทนะคะจะมีสองต้นในกระถางเนาะสำหรับมนเทียนทองนะคะไปต่อกันนะคะทางด้านนี้นะคะทางด้านนี้จะเป็นบอนเก่าเช่นกันนะคะสีมหาโพธิ์นะคะต้นใหญ่โตมากๆเลยนะคะสีมหาโพธิ์นะคะสองร้อยบาทต้นที่หนึ่งนะคะ สองร้อยบาทนะคะต้นที่สองนะคะเดี๋ยวยกต้นนี้ให้ดูเนาะมันใหญ่มากนะคะ สองร้อยบาทนะคะต้นที่สามนะกระถางหกนิ้วล้นๆเลยนะคะสีมหาโพธิ์นะคะสองร้อยบาทต้นที่สามนะคะกัดสีสวยมากๆเลยนะคะท่านผู้ชมจ๋านี่นะสีมหาโพธิ์นะคะสองร้อยบาทนะคะมาดูกันทางด้านนี้นะคะหงดารุณนะคะหงดารุณนะคะสองร้อยบาทนะคะต้นโตๆแบบนี้เลยนะคะสองร้อยต้นที่หนึ่งนะคะ สองร้อยบาทนะคะต้นที่สองนะคะอยู่ในกระถางหกนิ้วล้นๆเลยนะคะแล้วก็สองร้อยบาทนะคะต้นที่สามนะนี่นะคะสีมหาโพธิ์นะคะสวยมากๆเลยนะคะมาดูต้นสุดท้ายนะคะต้นสุดท้ายเนาะใหญ่โตมากๆเลยสำหรับบอนสีเท้ารำไพนะคะ เดี๋ยวให้ดูทีละต้นนะคะมันใหญ่โตมากๆเลยนะคะ นี่นะคะเท้าลำไพนะคะจะเป็นฟอร์มกอเนาะฟอร์มกอแบบนี้เลยนะคะสองร้อยบาทนะคะต้นที่หนึ่งนะคะ ต่อมานะคะสองร้อยบาทนะคะต้นที่สองนะคะ เท้ารำไพนะคะดูนะคะมีสองสามต้นในกระถางแบบนี้เลยนะคะ ต้นโตมากๆเลยนะคะ สูงเท่าหัวเข่าเลยนะคะ นี่นะคะแล้วก็สองร้อยบาทนะคะต้นที่สามเนาะมีต้นเล็กมาด้วยนะคะสองร้อยบาทต้นที่สามนะคะนี่นะคะเท้ารำไพนะคะต้นใหญ่มากๆเลยนะคะใครเอาไปนะคะเปลี่ยนกระถางให้น้องโดยเร็วเลยนะคะท่านผู้ชมจ๋า น้องอยากอยู่กระถางใหญ่ๆแล้วนะคะ ค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้นะคะนุชก็มีบอนสีนะคะมาแบ่งปันนะคะประมาณนี้เลยนะคะท่านใดสนใจนะคะโทรมาได้เลยศูนย์ แปด เจ็ด ห้า สอง เจ็ด เก้า เจ็ด สาม สี่นะคะท่านผู้ชมจ๋ามีปลายทางนะคะใครสะดวกแบบไหนเนาะแจ้งได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะนุชก็ขอให้ท่านผู้ชมนะคะมีความสุขนะคะกับการเลี้ยงบอนสีนะคะไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้นะคะนุชต้องขอสวัสดีท่านผู้ชมนะคะไปกับบอนสีพันดาวนะคะสวยๆเนาะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ สวัสดีค่ะ